สวัสดีค่ะ พบกันกับอ้อค่ะเสรีไทยรถสวยเต้นรถขวัญใจมหาชนค่ะ วันนี้จะพาดูรถเข้าใหม่คันนี้เลยค่ะ เจ้า Toyota Revo Smart Cab คันนี้ปี 2021 มากับหน้าหมูป่าเห็นไหมคะว่าโครเมียมแบบโดดเด่น เงาวับเลยคันนี้ใกล้เคียงป้ายแดงมากๆนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของบอกเลยโคตรคุ้มค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันแล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็ภายในรถ แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดพร้อมกันเลยค่ะ ตามอ้อมา คันนี้นะคะจะมีเขี้ยวหมูนะคะ แบบนี้โผล่ออกมาด้านข้างนะคะแล้วในส่วนของแม็กนะคะคันนี้ใส่แม็กเวลให้นะคะ ทั้ง 4 ล้อนะคะ เป็นแม็กเวล 5 ก้านนะคะ โคตรหล่อเลยนะคะ มากับยางปี 23 นะคะ หล่อมากนะคะ แล้วก็ได้ของแถมจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในพร้อมกันเลยจ้า นี่นะคะ ข้างในนะคะ นี่นะคะมากับ ไมล์นะคะ เพียงแค่ 30,000 นะคะ ไมล์น้อยมาก เดี๋ยวอ้อ ไขกุญแจนะคะ ให้ดูว่าพอเวลาเราไขกุญแจไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หน้าเรือนไมล์หน้าจอนะคะ จะบอกสัญลักษณ์ต่างๆสำหรับรถคันนี้ค่ะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เครื่องเล่นนะคะก็คือนี่เลยค่ะ กดปุ่มปุ๊บ จะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ มากับเกรดรุ่นใหม่ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับเบาะ หนังขออภัยค่ะเกาะเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ รองรับสรีระอย่างดีค่ะ ตัดเย็บ สลับกับด้านสีขาวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของ เกียร์อีกนิดนึงนะคะคันนี้มากับ 6 สปีดเกียร์นะคะ ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ หลายคนชื่นชอบมากนะคะสำหรับ 6 สปีดเกียร์แบบนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังกันอีกสักนิดนึงนะคะ ข้างหลังนะคะจะมากับเบาะหนังนะคะอันนี้เป็นเบาะหนังนะคะนี่ข้างล่างก็จะมีประแจอะไหล่แม่แรงนะคะที่แถมให้นะคะ นี่ค่ะมีแม่แรงฝั่งนู้นจะมีประแจนะคะ ที่แถมให้ไปกับรถด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาวนไปดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ก่อนที่จะมาดูเครื่องยนต์ค่ะตามมา นี่นะคะคันนี้นะคะแม็กไลเนอร์โตโยต้าเดิมนะคะ ที่มากับเกรดรุ่นนะคะ เดี๋ยวลองเปิด ท้ายนะคะ กระโปรงให้ดูนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะเม็ดอาร์คเห็นไหมคะว่ากลมเดิมนะคะ นี่นะคะ left side right ขวานะคะ มันจะมีสัญลักษณ์ปั๊มที่มากับโรงงานเห็นไหมคะ ตัว R ตัว L นะคะ อยู่ครบไม่มีการเปลี่ยนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ใส่ค้ำหลบป้ายไทเทเสริมความหล่อให้ไปอีกนะคะคันนี้สีน้ำเงินตัดกับสีบรอนซ์เงินค่ะ โคตรเท่ดูปลายท่อก่อน โอ้โห แรงนะคะคันนี้อ่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งของรถคันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์คันแรงคันนี้ค่ะ มาค่ะ สติกเกอร์คันนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ Z Edition ตัวนี้คือมากับเกรดรุ่นก็คือตัวของเขาเลยนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ อย่างที่อ้อบอกว่าใส่ให้รอบคันนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่ได้บอกนะคะ ก็คือกันลายนะคะที่อยู่ที่ด้านมือจับนะคะ เป็นรีโวใส่คิ้วให้ เพิ่มความหล่อแล้วก็กันแดดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ค่ะ มา ก่อนที่จะฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ เรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะคะว่าเดิมแค่ไหนนะคะ โอ้โห ปี 2021 นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงกันความร้อนสติกเกอร์ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ เดิมเห็นไหมคะกลมเดิม แล้วก็ แผ่นเพจนะคะ แนบสนิทชิดตัวรถแบบนี้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะ เริ่มค่ะ โอ้โห ตัวแรงค่ะคันนี้ตัวแรงตัวสับนะคะ โชคดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้คันนี้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของบอกเลยค่ะ ว่าพิเศษมากเพราะว่าใส่ทั้งแม็กทั้งปีใหม่ทั้งไมล์น้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้งโปรโมชั่นกันนะคะ เสียงนิ่งกริบนะคะ ไม่มีสั่นสายสายพานนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ Toyota Revo นะคะ Smart Cab เครื่อง 2.4 Z Edition ปี 2021 คันนี้ค่ะ ไมล์ 30,000 ใส่แม็กเวลรอบคันนะคะ โทรเลย 0814999044 นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบค่ะ กับโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ พฤษภาเปไม่ยั้งปังไม่หยุดช่วยผ่อน 5 งวดนะคะ รีบๆเลยนะคะ สามารถโทรโอนจองได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งมอบรถถึงที่ค่ะ วันนี้อ้อมมาแจ้งข่าวดีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ